กรรมฐานรักษาโรค ไม่ต้องไปหาหมอ โรคภัยพลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎ ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวนี้ เป็นเรื่องราวที่ลูกศิษย์ ได้เล่าถึงท่านหลวงพ่อจรัญนะครับ โดยได้เล่าว่าดิฉันเคยอ่านหนังสือที่หลวงพ่อท่านเล่าว่า มีคนเป็นมะเร็งและผ่าตัดถึง4 ครั้ง และกำลังจะผ่าครั้งที่5ก็มาหาหลวงพ่อเขาบอกว่า จะตายก็มาตายที่หลวงพ่อเถิด เพราะว่าไม่อยากจะผ่าอีกแล้ว หลวงพ่อก็ให้เขา ทำกรรมฐานและโรคดังกล่าวก็หายไปได้ ในที่สุดหลวงพ่อก็ตอบจดหมายมานับได้16 วัน วันที่ได้รับจดหมายของหลวงพ่อก็ดีใจเป็นที่สุด คิดไว้ว่าท่านจะตอบว่าอย่างไร ขอให้ตอบมาก็เป็นบุญแล้ว จดหมายของหลวงพ่อเป็นยาชนิดหนึ่งเป็นโอสถทิพย์คือกำลังใจที่ได้รับ คนเราเวลาทุกข์ยากนั้น ได้กำลังใจแล้วมีกำลังที่จะต่อสู้ต่อไป โดยเฉพาะจดหมายจากหลวงพ่อ ดิฉันถือเป็นยาวิเศษที่สุดคือหลวงพ่อให้ธรรมะ จนดิฉันอ่านแล้วอ่านอีกจนกระดาษเปื่อย ก็ยังไม่อิ่มในการอ่าน อ่านได้ทุกวันวันละหลายครั้งประทับใจตรงที่ว่า ขอให้คุณโยมจงทำใจให้ได้นะว่า อะไรอะไรในโลกนี้มันไม่เที่ยง อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด จะไปขัดไปขวางมันไม่ได้ อาตมาขอให้โยมขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเขาเสีย เวรกรรมอะไรที่มีอยู่ ก็ขอให้หมดไปในชาตินี้ ขออย่าให้ไปถึงชาติหน้าอีกเลย อาตมาก็ขอแผ่เมตตาให้ ขอให้คุณโยมจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้คุณโยมทำสมาธิให้มากๆและให้สวดอิติปิโสพาหุงมหากา และอาตมาขอให้คุณโยมไปให้หมอเช็คร่างกายให้แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง ทางที่ดีที่สุดคือไปที่สถาบันมะเร็งโดยตรง อาตมาก็จะแผ่เมตตาไปให้ขอให้คุณโยมทำตามที่อาตมาบอกเถิด และกรรมฐานมากๆและอย่าลืมแผ่เมตตาให้กับคนในครอบครัวมาก อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้มากๆจะได้หมดเวรหมดกรรมกันในชาตินี้ จบสิ้นไปโยมไม่เป็นอะไรหรอก ครับท่านผู้ฟัง และอีกหนึ่งเรื่องราวจากลูกศิษย์โดย คุณณัชมัยนะครับ โดยบอกว่าดิฉันมีโรคประจำตัว ที่ทำให้ต้องทุกข์ทนอยู่ในใจมานานกว่า10 ปีคือมดลูกอักเสบง่าย ถ้าอันปัสสาวะจะอักเสบทันที ปัสสาวะไม่ค่อยออกมีเลือดออกจางๆและแสบทรมาน รักษาประจำเดือนละ 2-3 ครั้ง มักจะเป็นตกขาวด้วย คือเป็นโรคปวดศีรษะกระดูกคอทับเส้นประสาท ทำให้ปวดศีรษะมากและปวดตลอดเวลา ภูมิแพ้หวัดก็เป็นอยู่ประจำแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ และควันรถยนต์ริดสีดวงทวารความดันต่ำหน้ามืดบ่อยมาก เพราะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังมีโรคกระเพาะอาหาร เวลาโมโหหรือเครียดจะปวดท้องทันที มักจะปวดหลังปวดคอปวดบ่าสองข้างมาก จนแสบร้อนน่าเบื่อมาก โรคใจทำให้นอนไม่ค่อยหลับทั้งคืนอยู่บ่อยๆ กลางคืนจะปัสสาวะบ่อยมาก ถ้าอันปัสสาวะกลางคืน ตอนเช้าจะอักเสบโรคทุกอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้ ทำให้ ต้องพกยาไว้ตลอดเวลาขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เลย เวลามีอาการเจ็บปวดก็แทบจะขาดสติไปเลย ดิฉันมาวัดอัมพวันทั้งที่มีความทุกข์มากทั้งกายทั้งใจ จึงคิดที่จะฆ่าตัวตายโดยกินยาตาย กินแล้วก็ไปกราบพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์เจ้าแม่กวนอิม รูปหลวงพ่อจรัญที่มีอยู่ที่บ้านบอกทุกข์ที่มีอยู่ในใจ และบอกท่านว่า ลูกกลัวตกนรก และรู้ว่าบาปกรรมที่ฆ่าตัวตาย ขอพระพุทธเจ้าจงประทานอภัยให้ลูกด้วยลูกไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้ ขออย่าให้ลูกตกนรกเลยลูกกลัวค่ะ เสร็จแล้วก็นอนดูอาการ แล้วก็เริ่มแน่นหน้าอกหัวใจเต้นเร็วมาก เต้นจนเหนื่อยจึงกำหนดลมหายใจเข้าออกนึกถึงพระพุทธเจ้า พุทโธพุทโธจนกระทั่งหลับไป พอตื่นขึ้นมาจิตใต้สำนึกบอกว่าท่านช่วยให้เรารอดตายอย่างปาฏิหาริย์ ไม่ต้องไปตกนรกท่านสงเคราะห์เราแล้ว อีกใจก็นึกถึงหลวงพ่อจรัญว่าวันอาทิตย์นี้ เราจะไปหาหลวงพ่อเพื่อเข้ากรรมฐาน ก่อนเข้าถึงวัดได้อธิษฐานจิตพูดกับหลวงพ่อ และบอกทุกๆอย่างที่เราเป็นมา และทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าหากลูก ย่างเท้าเข้าธรณีประตูวัดเมื่อใดขอให้แก้กรรมได้แก้ปัญหาเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดได้มิฉะนั้น ลูกจะเข้าป่าดงพงไพรไม่ขอกลับบ้าน และขออยู่อย่างสงบตามป่าตามเขาอย่างเดียว และขู่ตัวเองอีกว่าถ้าเราแก้กรรมไม่ได้จะไม่ขอมาวัดหลวงพ่ออีกเลย ใจก็นึกว่าดังนั้นเราต้องตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ มิฉะนั้นอาจไม่ได้มาวัดมาหาหลวงพ่ออีกด้วยความกลัวที่จะไม่ได้มาวัดทำให้ตั้งใจปฏิบัติอย่างมาก ดิฉันอยู่ปฏิบัติที่วัดอัมพวันอย่างเคร่งครัด และพอมีเวลาก็กวาดลานวัด กำหนดกวาดหนอกวาดหนอ กำหนดกวาดหนออย่างเดียวแล้วก็คิดได้ว่า มันก็เหมือนกิเลสของเราถ้าไม่กวาด มันก็จะสกปรกไม่น่าดูเหมือนใจเรา ดิฉันเดินจงกรม และนั่งกรรมฐานจาก30นาทีก็เลื่อนไปกระทั่งเดิน1ชั่วโมงนั่ง1ชั่วโมง กำหนดพองหนอยุบหนอก็รู้สึกว่า มันไม่ชินเจ็บซี่โครงทั้งสองข้าง เพราะปกติ บริกรรมพุทโธมามันง่ายดีแต่พอทำเรื่อยๆก็รู้สึกดีขึ้น และไม่เจ็บซี่โครงอีก ผลจากการปฏิบัติกรรมฐานตอนเดิน1ชั่วโมง ทำให้ปวดแขนทั้งสองข้างปวดมากจนแทบหลุดออกจากกัน การนั่งก็เจ็บมากขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลา เมื่อปวดก็กำหนดปวดหนอปวดหนอ ดูอาการเวทนาไปมันก็ไม่หาย และกลับเพิ่มทวีมากขึ้นเรื่อยๆจนเกือบทนไม่ได้ จิตใต้สำนึก จึงคิดขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้า ท่านทรมานมากกว่าเราอีก และหลวงพ่อ ก็สอนให้เราอดทนให้ถึงที่สุด ให้ตายเป็นตายจะได้ไม่เสียเที่ยวที่มาหาหลวงพ่อ มาเพื่อปฏิบัติกรรมฐานณวัดอัมพวันจะตายก็ให้ตายไป เราช่างไม่มีความอดทนเลย จะได้ดีได้อย่างไร จะได้เห็นของจริงหรือ เมื่อดิฉันคิดได้ดังนี้ก็มีกำลังใจสู้กับเวทนากำหนดปวดหนอปวดหนอ ต่อไปยิ่งนานก็ยิ่งปวดมากขึ้น ปวดจนตัวสั่นแต่ดิฉันก็สู้สู้จนเกิดนิมิตเห็นภาพวัวสองตัวปรากฏขึ้น มันสะบัดหน้าส่ายไปมาอย่างทรมาน เจ็บปวดอยู่อย่างนั้นและสักครู่ก็เห็นปลาดุกมากมาย จิตใต้สำนึกก็บอกว่า เมื่อตอนเราเป็นเด็กเราฆ่าปลาดุกมากมาย ชอบเอามีดปลายแหลมๆเสียบที่หัวมัน ความทรมานทำให้ดิฉันแทบทนไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งของการปฏิบัติดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปหาหลวงพ่อ เพียงแค่เดินไปดูหนังสือที่หน้ากุฏิท่าน ก็พอดีท่านลงมานั่งรับญาติโยม ดิฉันเลยเข้าไปฟังกับเขาบ้างท่านก็คุยของท่านไปเรื่อยๆ สอนเด็กสาวๆว่าอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ และท่านก็สอนเทศเรื่องหน้าที่ของพ่อแม่ ทำเอาดิฉันนึกเสียใจแอบนั่งก้มหน้าร้องไห้ฟังท่านเทศ ท่านเทศเหมือนขอบิณฑบาตต่อดิฉันไม่ให้ทิ้งลูก ควรเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี พ่อแม่ไม่ควรทิ้งลูกทำให้ลูกขาดความอบอุ่น ทำให้ลูกไม่มีที่พึ่ง ทำเอาดิฉันต้องยอมแพ้ และ พยศลงทันที เพราะเดิมทีดิฉันมีความตั้งใจว่าจะทิ้งลูกกับสามีเพราะได้ตั้งใจไว้นานแล้ว ทำให้จิตพลันเกิดสงสารลูกคิดถึงลูก ยอมติดต่อกลับไปบอกสามีซึ่งพอสามีรู้ว่าดิฉันอยู่ที่วัด ก็รีบมารับดิฉันกลับบ้าน หลังจากกลับวัดมดลูกก็ไม่มีอาการอักเสบอีกไม่ต้องกินยาแก้อักเสบ กระดูกคอทับเส้นประสาทก็หาย อาการปวดหลังก็มีนิดๆหน่อยๆไม่สร้างความรำคาญใจให้อีก อาการปวดศีรษะก็มีเล็กๆน้อยๆ ถ้ายังมีอาการปวดก็อาศัยการกำหนดปวดหนอปวดหนอ สักครู่หนึ่งอาการปวดก็จะหายไปเอง อาการไข้หวัดและเมื่อไม่เป็นหวัดก็ไม่มีอาการภูมิแพ้ไม่ต้องทานยาประจำอีกต่อไป ปากที่ชอบเป็นแผลบ่อยๆ ทอนซิลที่ชอบอักเสบเจ็บคอ พอเวลามีอาการก็จะกำหนดกลืนน้ำลาย กลืนหนอแสบหนอเจ็บหนอ พอทำงานอย่างอื่นก็กำหนดอย่างอื่นต่อไป พอหวนกลับมานึกอีกทีอาการเจ็บคอก็หายไป แผลในลำคอก็หายแผลในปากก็หาย โรคริดสีดวงที่เป็นก่อนไปวัดและตั้งใจว่า จะหาเวลาไปผ่าตัดและเมื่อมาปฏิบัติแล้ว โรคริดสีดวงก็หายดีเป็นปกติไม่ต้องผ่าเพราะมันยุบไปเอง เมื่อโรคทางกายดีขึ้นโรคทางใจก็ดีขึ้นด้วยนอนก็หลับสนิทดีไม่ฟุ้งซ่านอีก ไม่พยาบาทใครให้อภัยคนได้ง่ายขึ้น ไม่คิดละโมบโลภมากอยากได้ของคนอื่น แม้แต่ของสามีก็ดี เรารักตัวเองอย่างไรก็รักคนอื่นอย่างนั้น มีความอดทนต่อทุกขเวทนามากขึ้น และใจที่คิดอกุศลก็ลดน้อยลงไป ทำให้ไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่าน หลังจากนั้นดิฉันก็พิมพ์หนังสือพุทธคุณแจกเพื่อนๆและเล่าอาการที่เกี่ยวกับตัวดิฉันให้เขาฟัง ดิฉันจะขอจดจำคำสอนของหลวงพ่อไว้ตลอดชีวิต ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สุดท้ายนี้กระผม ก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ